ที่สหรัฐอเมริกาส่งไปให้กับยูเครน ปรากฏว่ามีการขโมยไปขายใต้ดิน นะครับแล้วก็ส่งมายังทางฝั่งของเขมรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะปืนต่อต้านอากาศยาน นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของไทยตอนนี้ผู้บัญชาการทหารบก ประกาศ สถานการณ์พร้อมรบ นะครับแล้วก็มีการประชุมหน่วยขึ้นตรง พร้อมใช้กำลังในทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์ของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ไม่ค่อยปกติ นะครับเพราะเขมรนั้นยั่วยุอย่างเต็มที่และมีโอกาสจะเกิดสงครามรอบที่3ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว
เอ้า
នេះបានអត់
เสือกอะไรเล่า
ហ៎
แผ่นดินผมจะทำอะไรก็เป็นสิ่งของผมดิ
ឥឡូវថ្នាក់លើដោះស្រាយទៅថៃ
ทะเลาะอะไรเขาไม่คุยกันแล้ว มันจบไปแล้ว
ឯងនិយាយខ្មែរមកចេះខ្មែរទេ តើ
เอากูไม่พูดทำไมอ่ะกูคนไทย
អត់ទេឯងចេះ ខ្មែរដែរ និយាយ នៅតាអ៊ំឯងនិយាយមួយអញបានរហូតរាល់ថ្ងៃ
อ่ะกูพูดได้กูไม่พูดอ่ะ เอากูจะพูดตรงนี้กูจะพูดไทยสิทธิ์ของกูอ่ะ มึงเสือกอะไรอ่ะ ทำไมมึงต้องเสือกด้วยกูจะพูดอะไรเรื่องของกูดิ กูจะพูดเขมรพูดไทยเรื่องของกูดิบ้านกูนี่
ឥឡូវអត់ទេឯងត្រឡប់ទៅវិញត្រឡប់ ទៅវិញ
กูไม่กล้าเสือกถอยไป เฮ้ยอย่าจับดิ
ទៅវិញ
ไปไปไป ไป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 อย่าเสือกไปไปไปโอ้ย
ไปไปไป
យើងកុំបាច់ឈ្លានពានអីអារឿងប៉ុណ្ណេះយើងធ្លាប់រស់នៅជុំគ្នាហើយចង់និយាយថាយើងកុំបាច់រឿង
គ្នាមិនបាច់មកដល់នេះទេ
ឈ្លានពានគ្នាទេនៅតែនេះឯងហើយកន្លែងយើងធ្លាប់ជួបគ្នាបាយសាមគ្គីមួយគ្នា។
ไหม้หมดเลย
ไม่ทนอีกต่อไปล่าสุดวันนี้ 26 มกราคม 2569 มีรายงานว่ารถแมคโครของเจ้าหน้าที่ประจำใกล้พื้นที่ของปราสาทเขาพระวิหาร ถูกลอบวางเพลิงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาดังนั้นจะไม่ทนอีกต่อไป
ผู้บัญชาการทหารบกชื่นชมความสำเร็จพิธีวันกองทัพบกย้ำเสริมความพร้อมรบต่อเนื่องเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2569 พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2569 พร้อมมอบรางวัลหน่วยสวนสนามดีเด่นเนื่องในพิธีวันกองทัพบกประจำปี 2569
ธำรงไว้ซึ่งอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติ ตลอดจนความผาสุกของประชาชนเพื่อเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธา
และขอบคุณกำลังพลทุกหน่วยที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าการจัดตั้งศูนย์สงครามอากาศยานไร้คนขับกองทัพบกเพื่อรองรับภัยคุกคามรูปแบบใหม่รวมถึงผลการรับสมัครทหารกองประจำการแบบออนไลน์ซึ่งมีผู้สมัครเกินเป้าหมายสะท้อนความเชื่อมั่นของเยาวชนต่อกองทัพผู้บัญ
ตอนนี้ไทย นะครับโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติกองทัพบกนะครับก็มีการแจ้งความ ดำเนินคดี กับทางฝั่งของ ฮุนเซนและรัฐบาลเขมร นะครับ โดยยื่นฟ้องต่ออัยการ นะครับเลมาก็เลกลับ นะครับแล้วก็จะส่งเรื่อง เข้าสู่อินเตอร์โพลเพื่อทำการออกหมายจับ นะฮุนเซน ฮุนมาเน็ต ไปทั่วโลก ในส่วนของเขมรเอง นะครับก็ปฏิบัติการยั่วยุ เผารถแมคโคร ของตำรวจตระเวนชายแดน ของไทย นะครับหลังจากที่มีการปะทะคารม ระหว่างทหารไทย กับทหารเขมร ที่บริเวณแนวชายแดนไทยเขมร นะครับ ตอนนี้ ทางฝั่งของเขมรก็ยืนยันจะใช้แผนที่1:200,000 โดยอ้างว่าฝรั่งเศสยินดีจะเอาแผนที่ตัวจริง แล้วก็มาประชุมใน GBC เพื่อยืนยันให้คืนพื้นที่ทั้งหมด ที่ไทยยึดครองไป มาให้กับทางฝั่งเขมร และจะให้ไทยจ่ายค่าเสียหาย นั่นก็คงปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ว่ามีโอกาสสูงฮะที่จะเกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรอีกรอบหนึ่ง นะครับเป็นรอบที่3ในช่วงระหว่างที่สหรัฐอเมริกากับอิหร่านขมึงตึงเกลียว นะครับประกาศที่จะทำสงครามกันทั้งสองฝ่าย ในส่วนของไทยนะครับผมเคยเรียนมาตลอดนะครับอนุทินชาญวีรกูลจะไม่สามารถแก้ไขปัญหา เรื่องของสงครามได้ถึงแม้จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ถ้ามาจากนักการเมืองนะครับก็ยังคงจะไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งระหว่างไทยเขมร นะครับสถานการณ์ตอนนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องตามแนวชายแดนต้องระวังเป็นพิเศษนะครับกองทัพไทยโดยผู้บัญชาการทหารบกได้มีการประชุมหน่วยขึ้นตรงแล้วก็มีการประกาศ พร้อมรบอย่างเต็มรูปแบบแล้วนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นชัดเจนนะครับว่าเขมรนั้นมีการ เผา นะครับแมคโคร ที่ไปใช้ขุด สร้าง คูนะครับบริเวณชายแดนไทยเขมร ใกล้ๆกับจังหวัดตราด นั่นก็คือความตึงเครียดที่เกิดขึ้น นะครับ พอเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก่อนหน้านั้นไปย้อนดูก็เกิดการปะทะคารมระหว่างทหารไทยกับเขมรมีการชี้หน้ากันถ่ายคลิปวิดีโอกันโวยวายกัน เหตุการณ์นี้ย้อนหลัง ไปก่อนการปะทะ2ครั้งที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ทุกประการเลยรอบนี้รอบที่3ในส่วนของเขมรเอง นะฮะ ก็มีการไปพบกับ ทางทูตของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็เรือรบ ของ สหรัฐอเมริกาก็เข้าไปประชิดอ่าว ของทางฝั่งเขมร แล้วก็ไปเจอกับฮุนมาเน็ต ประเด็นที่น่าสนใจคือมีเรือรบของจีนจอดเทียบท่าบริเวณดังกล่าวอยู่ นะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทาง เขมรก็บอกว่า จะมีการนำแผนที่ ของฝรั่งเศส นะครับโดยฝรั่งเศสจะเป็นคนเอามาให้ นะครับ1 ต่อ 2 แสน จะเอามาให้แล้วก็จะเอาแผนที่ตัวจริงมาบีบบังคับให้ไทยจะต้องใช้แผนที่นี้ทั้งที่ไทยกำหนดใช้แผนที่1 ต่อ 50,000นะครับ หนักไปกว่านั้น นะครับทางเขมรก็เปิดเกมรุกปฏิบัติการจิตวิทยาในทุกรูปแบบ อ้างว่าไทยต้องคืนพื้นที่ที่ไทยยึดไปทั้งหมดมาให้กับทางฝั่งเขมร ทั้งที่พื้นที่ดังกล่าว โดยเฉพาะมณฑลบุรพาด้วยซ้ำไป เป็นของไทยทั้งหมด ตอนนี้ นะครับ กองทัพบก แล้วก็สภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้มีมติ ที่จะแจ้งจับฮุนเซน ฮุนมาเน็ต นะครับและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ทำลายทรัพย์สินของประเทศไทย และก็ส่งฟ้องไปยังอัยการ นะครับ ที่สำคัญ ก็คือมีเป้าหมายที่จะทำการยึดทรัพย์โดยใช้อินเตอร์โพลเป็นเครื่องมือในการยึดทรัพย์เขมร นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดการปะทะกัน ระหว่างนี้ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมาก นะครับประกอบกับ ไทย เขมร อาหรับ นะครับไม่ว่าจะเป็นอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นยูเครน ก็พร้อมจะเกิดการประทะเช่นกัน นะครับนั่นหมายความว่าช่วงนี้กระพริบตาไม่ได้ครับ มีโอกาสจะเกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรค่อนข้างจะสูง รอบสองคราวนี้ทั้งสองฝ่ายมีการเตรียมสรรพกำลังอย่างเต็มสูบ ไทย ก็มีการเตรียมสรรพกำลัง ไปซื้อ รถถัง นะครับล้อยางจากทางฝั่งจีนจำนวน111คัน นะครับทางฝั่งของ เขมรก็มีการซื้อ ขีปนาวุธอาวุธใต้ดินนะครับที่สหรัฐอเมริกาส่งไปให้กับยูเครน ปรากฏว่ามีการขโมยไปขายใต้ดิน นะครับแล้วก็ส่งมายังทางฝั่งของเขมรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะปืนต่อต้านอากาศยาน นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของไทยตอนนี้ผู้บัญชาการทหารบก ประกาศ สถานการณ์พร้อมรบ นะครับแล้วก็มีการประชุมหน่วยขึ้นตรง พร้อมใช้กำลังในทันที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ